ชุมทางดาวทอง
สามสี่ สปาย นิชนันท์บุญถึง หนูน้อยวัย สิบสอง ปี นักเรียนจากสมุทรปราการที่ได้รับการฝึกซ้อมมาอย่างดี
อยากให้ทุกคนช่วยโหวตหนูด้วยนะคะ ไอ ดี สามสี่ ค่ะ
ทำไมมาร้องเพลงอินดี้
เพราะว่าเป็นคนอีสานด้วยแล้วก็ชอบเสียงเพลงแนวอินดี้ด้วยค่ะ
ศิลปินที่คุณชื่นชอบคือ
พี่คะแนนค่ะ
โอ้โหร้องยากทั้งนั้นเลยทำไมเลือก
แล้วอย่าบอกนะ
มีแต่คนชอบนะแล้วก็
แล้วอย่าบอกนะว่าวันนี้หนูเอาเพลงอะไรมาร้องคะ
ขีดอันตรายค่ะ ถ้าหากมันลบออกได้ง่ายๆคือไฟใน memory card คงลืมหมดรสชาติความเจ็บตอนที่กับขาดใจ น้องยังคงจำได้ทุกเรื่องราววันที่เจ้าแลน้ำเขาไป ทิมน้องสุดลงห้องให้เกลือกพื้นดินริมทาง อยากยืนขึ้นซอง ยามอายจากไป แต่ก็ยืนบ่ไหว เจ็บหลายยังจำกว่าสิผ่านมาได้ขีดอันตรายบ่ตายจังยังบ่มีเจ้าคอยร่วมทางเหมือนมีเพียงร่างแต่บ่มีลม หายใจ อาจสิเป็นผลบุญทำมาจังรักษาชีวิตมา ได้ รอดแบบทุรนทุราย ขีดอันตราย ถ้าหากมันลบออกได้ง่ายๆคือไฟใน memory card คงลืมหมดรสชาติความเจ็บตอนที่กับขาดใจ อยากยืนขึ้นซอง ยามอายจากไป แต่ก็ยืนบ่ไหว เจ็บหลายยังจำ สิผ่านมาได้ขีดอันตราย บ่ตายจังยังบ่มีเจ้าคอยร่วมทางเหมือนมีเพียงร่างแต่บ่มีลมหายใจ อาจสิเป็นผลบุญทำมาจังรักษาชีวิตมา ได้ รอดแบบทุรนทุราย ฮ่าฮ่า ขีดอันตราย
น้องสปายเสียงก็จะแห้งไปหน่อยแล้วก็ มีพลิกพลิกนะลูก
เสียงดีแต่ว่ากำลังไม่พอต้องออกกำลังมากกว่านี้เพราะว่านี้เราโดนไปแค่ท่อนเดียวเราไปละเราเอาไม่อยู่ละแต่ต้นทุนทุกอย่างดีหมดนะฮะยังพัฒนาได้อีก มีอนาคตครับ
พี่กบค่ะ
ครับ
น้องน่ารักครับน่ารักสมวัยแล้วก็เก็บประสบการณ์ครั้งนี้ไปฝึกฝนตัวเองขอให้น้องโชคดีครับ
สำหรับน้องสปายนะครับมีน้ำเสียงที่ดีนะครับ แล้วก็การถ่ายทอดอารมณ์ได้ดีอาจจะมีการแบ่งลมหายใจกับเพลงทำให้ขาดขาดนิดนึงนะครับแต่ก็สามารถฝึกได้ครับเป็นกำลังใจให้นะครับ
ตอนแรกที่น้องร้องขึ้นมาตอนแรกผมเนี่ยชอบเลยนะครับ แต่พอสะดุดแล้วน้องก็ไปเลยอาจจะเพราะว่าพลาดแล้วก็ตกใจผมยังเชื่อว่าด้วยมาตรฐานของเขาที่เข้ามารอบสองนะครับน้องคนนี้ก็ไม่ธรรมดาครับผมถ้ามีโอกาสเจอกันรอบต่อไปครับขอบคุณครับ
กะยังถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะฮะแต่ว่ามามาเป๋ช่วงปลายคือไม่มีไม่มีพลังแล้วก็เสียงแหบน้องต้องออกกำลังกายเยอะๆนะฮะถ้าจะเป็นนักร้องแล้วก็อย่าหยุดความฝันนี้โงเห้งดีนะฮะแล้วก็แก้วเสียงดีอนาคตผมว่าไม่แน่อาจจะเป็นเหมือนน้องอาร์มชุติมาคนต่อไปก็ได้นะฮะ ฝากติดตามนะฮะเป็นกำลังใจให้น้องแล้วกันนะครับผม
โอ้
พี่น้องทางบ้านนะคะช่วยโหวตให้น้องสปายด้วยนะคะ ไอ ดี สามสี่ค่ะ